มารุ่นสี่พินัทศักดาธรรุ่นห้าน้องนัทชิวไผ่งาม
ครับ
รุ่นหกซานิแล้วก็รุ่นเจ็ดล่าสุดเลยเมื่อกี้สดๆร้อนๆน้องปออันนบ
อ่ะ
ครับผม และรุ่นแปดคุณรัก
รุ่นแปด
ยังไม่มี ซึ่งแม็กนะครับน้องแม็กเป็นคนมอบเสื้อนี้มาน้องแม็กจะเปิดราคาเท่าไหร่น้องแม็ก
น้องแม็ก
พี่เปิดไม่ถูก ถ้าพี่เปิดพี่เอากลับบ้านพี่พี่เปิดถูกถูก
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับต้นอยากให้ต้นช่วยบิ้วให้เกิดมูลค่า
เฮ้ยเฮ้ยขี้มูกติดเลยเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่าต้นจะชอบกลิ่นพิวิทย์มากขนาดนี้
ช่วยบอกพี่วิทย์ด้วยอ่าทีหลังจะซื้อเสื้อมาประมูลเนี่ยควรควรจะซักก่อนนะ
สูดเข้าปอดเลย
ใช้โรออนด้วยนะ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าเป็นกลิ่นของศิลปิน
เออซึ่งที่ให้ต้นขึ้นมาบิวว่าต้นเป็น the master เป็น champ of the champ คนหนึ่งเหมือนกัน
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยววัน
อืม
เกี่ยว
นี้คือ อย่างที่บอกใครจะมาประมูลอะไรก็ตามคือไม่ว่าจะเป็นศิลปินคนไหนนะฮะยิ่งเป็น
เอ เอฟ ทุกรุ่น
เอฟทุกรุ่น
ใช่
อย่าแบ่งเลย
ยิ่งเป็นใช่ศิลปินที่ท่านชื่นชอบเนี่ยยิ่ง ยิ่งก็ต้องช่วยกันนะฮะเราไม่ได้อย่ามาคิดว่าเอ้ยเราต้องมามูลของศิลปินคนนี้ให้เยอะๆเพื่อมาแข่งกันเพื่อเดี๋ยวฉันจะน้อยหน้าของคนนี้
ครับ ครับ ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้เรามาทำบุญกันไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตามเราอยากให้ทุกวันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเรื่องของน้ำใจของคนไทยนะฮะน้ำใจของศิลปินของพวกเราเองแล้วก็บรรดาคนที่รักพวกเรานั่นก็คือทุกท่านแฟนคลับในวันนี้นะครับ
ครับผม
ครับผม
ทุกคลับเลยที่วันนี้มากันเยอะมากผมคิดว่าพลังตรงนี้แหละจะช่วยให้ประเทศเราเนี่ยพัฒนาขึ้นไปนะฮะ
เป็นสาระมากเลย
ใช่แล้ว
ถูกต้องเลยครับ
ครับต้นวันธงชัย
โอ้โห นานๆเลยครับผมจะมา
รู้จักกันมาสามปีวันนี้เออ
สาระ วันนี้ผมก็ว่าตัวผมเองสาระที่สุด
ต้นเปิดราคาเลยเท่าไหร่เสื้อตัวนี้
ฮะ
อย่างที่บอกว่า
เท่าไหร่พี่เจนให้ผู้อาวุโสให้เกียรติผู้อาวุโส
อ่ะ
มีลายเซ็นของ The Winner แชมป์ เอ เอฟ ครบทั้งเจ็ดคนเจ็ดรุ่น
เจ็ดคนเจ็ดรุ่นก็ต้อง
ต้นคิดว่าเปิดราคาเท่าไหร่
รุ่นละพันก็เจ็ดพันเลยละกัน
โอ้โห
ฮะ
เปิดมาแบบว่า <laughs> ไม่เกรงใจเลย
แรง แรงจังเลย
เจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทฝากตัว
เริ่มที่เจ็ดร้อยบาท
เริ่มที่เจ็ดร้อย
เบา
ใครอยากได้ในราคาเจ็ดร้อยบาทยกมือขึ้นเลย
ครับ
คืออย่างน้อยในวันนี้ผมจะต้องบริจาคหมื่นหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ
โอ้โห สุดยอดศิลปินไทย
นะครับ
หล่อทั้งกายใจก็งาม
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิด
เดี๋ยวผมจะรอดูตอนเขาจ่ายเงินลงกล่องเองเดี๋ยวผมเป็นคนเช็คให้
ฮะ แต่ถ้า แต่ถ้าผมไม่
พูดไว้แล้วเนี่ย
แต่ถ้าผมไม่บริจาควันนี้เนี่ยคุณรักช่วยเก็บตังค์ที่มิวสิก
ขอบคุณมาก
นะฮะ
นะ
เรื่องมันรอสแปมผมอยู่นะฮะ
เจ็ดร้อยบาทใครอยากได้ยกมือขึ้นเลย
เจ็ดร้อยบาทครับ
เจ็ดร้อยครับ
ไม่มีใครเอาครับท่านผู้ชม ไม่
เท่าไหร่สามพัน
สามพันครับ
สามพันบาท
นี่ครับโอ้โห
สามพัน
โอ้โหขอเสียงตบมือเป็นภาษาอิตาลีให้
ทีลิทีลิทีลิ
มาแล้วครับ
ด้วย
ยังไงเนี่ย
อาชิโกะอ่ะอาชิโกะอ่ะ
ภาษาอิตาลีคือขแมวอะ
ยากไปเนี่ย ฮะ
สามพันบาท
สามพันครับ
น้ำใจรายแรกครับสามพันบาทครับผมเห็นน้ำใจรายที่สองแล้วครับ
สามพัน น้ำใจทุกตรงนู้นครับน้ำใจไกลๆสี่พัน
สี่พันบาท
สี่พันครับสี่พัน
แก๊งเสื้อเขียวแฟนคลับต้นแน่นอน
สี่พันบาทครับ
สี่พัน บาท
สี่พันครับผมขอแนะนำช่วยๆกันแล้วก็หารกันก็ได้นะครับ
ครับ
ครับ
จริงๆไม่ใช่แฟนคลับผมอย่างเดียวครับวันนั้นเขาไปแอบไปเชียร์อ่าน้องน้องลิฟเดอะสตาร์ด้วยครับผม
อ่ะ
<laughs> ขอบคุณมาก
ผมพูดเล่นพูดเล่นไปงานเดียวกันไปงานเดียวกัน
แฉแต่ แฉแต่เช้า
ไปงานเดียวกัน
เมื่อคืนวันซืนยังเจออยู่ที่ เค พี เอ็น ด้วย
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่
สูงมากครับ
ไม่ได้เขา ให้หลายสำนักนะเนี่ยห้า
สี่สี่พันบาท
สี่พันแล้วสี่พันแล้ว
สี่พันครับ
ของมนุษย์เสื้อเขียวนะครับสี่พันบาท
อ่าพี่พี่คนนั้นพี่คนนั้นครับ
อ้าวห้าพันครับห้าพันห้าพันครับ
ห้าพันข้างๆเอาแล้วครับอย่าตกกันนะครับ
ห้าพัน
ครับ
ใจเย็นๆเราสันติวิธี
ผู้ที่มีจิตใจดีครับ ห้าพันบาทแล้วมา
ห้าพันแล้วนะครับใกล้แล้วใกล้ราคาเปิดแล้วใกล้ราคาเปิดตอนแรกแล้ว
ห้าพันบาทสำหรับแชมป์ทั้งเจ็ดคน
อ๋อ ถึงอยู่แล้วถึงอยู่แล้วเจ็ดพัน
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ห้าพันนะครับ
อ่า
มีใครจะใจบุญเพิ่มขึ้นอีกไหมครับ
ห้าพันบาทครั้งที่หนึ่ง
ห้าพันนะครับ
ห้าพันบาทจะมองเก่งกันข้างหลังอะไรอะไร บอยเพื่อนบอยเพื่อน
เกี่ยงกันยังไง
อ้าว
อ้าวหกพันครับหกพัน
หกพันบาท หกพันบาท
หกพันครับ
เราจะทำความดีเราจะบริจาคเราต้องมั่นใจ
กลุ่ม
เท่าไหร่ครับ
กลุ่มนี้
หกพัน
หก
หกพัน
บาท
พัน
บาท
อ่าหกคนหารกันคนละพัน
กลุ่มนี้มา มารอต้นตั้งแต่บ่ายโมง
ครับผม
แล้วต้นมากี่โมง
เต้นทุกเพลงต้นมาสี่โมงครึ่ง
โอเค
เขาเรียกว่าคุณรักเคยฟังไหมมาช้ายังดีกว่าไม่มา
ยังดีกว่าไม่มา
อ่ะอ่ะ
อ่าอ๋อ
หกพันบาท
อ๋อหกพันบาทครั้งที่หนึ่งครับ
หกพันแล้ว
หกพันบาทครับ
โอ้ย ความจริงเลขจะสวยถ้าเป็น เจ็ดพัน เพราะว่าแชมป์ เอ เอฟ ทั้งเจ็ด
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ลายเซ็นละเจ็ดลายเซ็นละหนึ่งพัน
ขอขอบคุณคุณรักด้วยครับเจ็ดพัน
ครับ
เดี๋ยวทีตกเก้าอี้พูดเมื่อไหร่วะ
เดี๋ยวครูครับครูเข้าไปตัด
โอเคหกพันบาทครั้งที่หนึ่งตืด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 
หกพันครับครั้งที่หนึ่ง
หกพันบาทครั้งที่สองครับ
ตืด
ครั้งที่สองครับ
หก
เอาฝั่งทางนู้นฝั่งทางนู้นบอกสองหมื่นไม่ใช่เพราะกูกินข้าวกูไม่เกี่ยวนู้น พี่ต้นนับเลยพี่ต้นนับเลย
อ้าวหกพันนี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
อะไร ครั้งที่สองนะ
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง
ไม่มีแล้วใช่ไหม
เราเราจะนับ
อะไรนะอะไรนะเสื้อเขียวเลยนะ ถามว่าอะไร อย่าลีลาเยอะดิ อะไรนะครับ ของผมไม่มีของประมูลวันนี้ผมจะมาผมเรียกว่านะ
เอางี้เอางี้ ขอปากกามาเซ็นด้านหลัง อันนี้ เจ็ดคนเป็นเจ็ดแชมป์ เอ เอฟ
อันนี้คุณรัก
อีกหนึ่งแชมป์เดอะมาสเตอร์
กลายเป็นแปด
อันนี้เป็นเซลเซลแมนเก่า
อ่ะเซ็น
ขายขายอยู่ที่ไหนครับผม
จะรู้จัก
ครับอ๋อ
มีเสื้อแบบนี้อยู่สองร้อยกว่าตัว
ทีวี
โอเคครับ
ให้เขาเซ็นไว้
ด้านหลังเลยนะด้านหลังเลยนะ
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ ของต้นมีของประมูลไหมเขาถามถอดแว่นไป
วันนี้บอกเลยว่าผมไม่มีของมาประมูลแต่ว่าผมจะมาเล่นดนตรีเปิดหมวกให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ
โอเค
ใครที่อยากจะบริจาคเดี๋ยวผมจะกล่องตรงนี้นะฮะ
ครับผม
ให้มิวสิกก็ได้ให้คนที่ว่างๆอยู่
ได้ครับ
ขึ้นไปเรียนอะไรนะฮะ
เดี๋ยวผมจะลงไปคานไปเอาทุกคนเลย
ครับผม อ่ะเราเล่นเดี๋ยวเราขึ้นมาเราด้วยกัน
อ่ะมามามา
ครับผม
อ่ะวันนี้เราจะต้องเก็บเงินให้ได้เยอะที่สุด
ตอนนี้อยู่ที่ราคา
หกพันบาท
หก หกพันบาทถ้ามีลายเซ็นต้น
หกคุณรักคุณรัก
แต่ลายเซ็นเปลี่ยนแล้วจากเจ็ดเป็นแปด
ใช่ลายเซ็นเปลี่ยนแล้วด้านหลังนี่คนเดียวเดียวๆเพราะฉะนั้นจาก หกพัน พอมีลายเซ็นต้นปุ๊บ เหลือเก้าร้อยอ่ะมาช่วยให้ใครเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมประมูลเองก็ได้อ่ะ อ่ะ
ช่วยเอาอีกหน่อยดิช่วยอีกหน่อยดิ
หกพันเป็นอะไรอ่ะ
หกพันนี้
เจ็ดพันครับ
เจ็ดพันโอ้
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
มันมีแปดลายเซ็นเอาเป็นแปดพันได้ไหมอ่ะ
วันนี้ละ นี่ลายเซ็นเรามีมูลค่าแค่พันเดียวเนี่ย
แปดพันโอเคแปดพันโอเค
ฮะ
แปดพันโอเค
แล้ว
แปดพันนะ
แล้ว
เก้าพันอ้าวอย่าตบกันครับอย่าตบกันกลุ่มวัยรุ่นและกลุ่ม
ใจเย็นใจเย็น
เก้าพันครับเก้าพัน
วัยรุ่น วัย วัยรุ่นแรกและวัยรุ่นหลัง
มีแค่ไหนเอาเท่านั้นมีแค่ไหนเอาเท่านั้นนะฮะ
เท่าไหร่
เอาเอาที่ ฮะ
สู้ไหมครับ
เก้าพัน
เก้าพัน
เก้าพันนะครับ
นับเลย
ฝั่งสมาคมกลุ่มแม่บ้านทหารบกอยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ เก้าพันเก้า
เก้า
เก้าพันเก้าร้อย
ร้อยเก้าบาท
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทอีกบาทหนึ่งหมื่นหนึ่งเอามาหมื่นหนึ่งมาตอนให้ปะ
เก้าสิบเก้า เดี๋ยวผมให้เลยบาทหนึ่ง
โอเคเออของมิวหนึ่งบาทเป็นพยานด้วย
อ่ะ ช่วย เขาอยากได้เลขเก้าครับ
ไอ้น่าเกลียดไม่เอาเลขสวยของเขา
เขาอยากได้เลขเก้า
โอเค
ดูดีอยู่แล้วอ้าว
นับเลยนับเลยพี่ตั้นเพราะตอนนี้เป็นการต่อสู้ระหว่างแฟนคลับพี่ตั้นทั้งคู่
เก้าพันบาทฮะ นั่นแหละครับผมผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับอ้าวเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับครั้งนี้หนึ่งสองสามครับประมูลเลยครับ
เออ
อ่า
ดูเหมือนไม่ได้นับเลย
ขอบพระคุณมากครับอ่ะ
ครับผมตัดสินใจเลย
นางกล่องไปลูกนางกล่องรปภครับกรุณาถ่ายรูปและจำแก๊งนั้นไว้นะครับเขาบอกว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ถ้าไม่มีบอกผมเดี๋ยวผมบริจาคให้หนึ่งหมื่นอยู่แล้วนะฮะ
พี่ตั้มถือไว้แล้วถ่ายรูปกัน
มาใครประมูลขึ้นมาถ่ายรูปได้นะครับ
เรียนเชิญตัวแทนขึ้นมารับเลยครับผมหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็เชิญตัวแทนมามอบด้วยเมื่อกี้มีแฟนคลับน้องปอ
มอบรางวัล
แฟนคลับน้องปอบริจาคอีก ห้าพัน บาทนะครับโดยไม่ได้ประมูลอะไรทั้งสิ้น นะครับ ขอเชิญตัวแทนขึ้นมาข้างบนเป็นถ่ายรูปด้วยนะครับ
ที่มาถ่ายรูปเลยครับ
หนึ่งท่านนะฮะแล้วก็มารับเสื้อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมีโชว์จากจากแท็บก่อนนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมาเป็นคิวของ เอ เอฟ ทั้งหลายขอบคุณปออันนบแชมป์ เอ เอฟ เจ็ด มากนะครับลูกขอบคุณมาก ศิลปินชาวโคราชที่มาช่วยกันด้วยความกตัญญูนะครับวันนี้กลับแล้วเพราะต้องไปซ้อมคอนเสิร์ตวันที่สามสิบนี้จะเล่นแล้ว ฝากชมด้วย ตัวแทนแฟนคลับต้นยังรวมเงินกันไม่ครบนะครับตอนนี้ก็เลย
ครับผม ยังเกี่ยงกันอยู่
ใช้เวลานิดนึง
ครับผม พี่ข้างหน้าสบายดีไหมครับ นะครับผมเมื่อก่อนเขาเป็นแฟนคลับมิวสิกไม่ใช่เหรอครับใช่ไหม อ๋อเหรอแฟนคลับผมเหรอครับ
ครับผม
ผมจำได้ผมจำได้
อ่ะ
ฮะ
เปิดเปิดเสื้อให้
คิดถึงนะครับคิดถึงนะครับ
ตากล้องถ่ายภาพ
ฮะ
มาแล้วมาแล้วนะครับตัวแทนจากแฟนคลับที่ประมูลของต้อนไปนะครับแต๊บครับวันนี้มีอะไรมาเล่นครับ
มาครับ ครับ
ขอบคุณครับเพราะมาก
ก็ เพลงเนี่ยครับ
โอเค
ไม่ไม่มีอะไรจะให้ครับ อ่าให้เขานอกจาก
อะไรครับเดี๋ยวผมประกบผมประกบฝั่งนี้
ให้เขาถ่ายรูปกันก่อน
อ่ะ
โดยที่จะมีผมติดไปด้วย นะครับ
เป็นภูเขาอยู่ด้านหลัง
ใช่ ตู้แอมหรอก พูดเป็นตลก
มากครับขอบคุณมากครับ
อ่า
อ่ะ ประมูลเสร็จไปแล้วเป็นคิวของแต๊บแล้วใช่ไหมครับ
อ่า โอ้ยจริงๆแล้วผมอยากให้มีคนพี่จีนขึ้นมาเล่นด้วยกันหน่อยก็ได้นะพี่นะ
อ่ะขอเสียงตบมือให้แต๊บหน่อยครับ
อ่า ขอเสียงปรบมือก่อนเดี๋ยวผมจะโชว์วิธีการ ร้องเพลงและเล่นกีตาร์ไปด้วยโดย